รัฐบาลเนี่ยเขากำลังจะปรับแผนใหม่ ตอนนี้เขาจะไปอิงเกี่ยวเรื่องท่องเที่ยวเป็นหลัก ลองดูดิเขากำลังจะไปสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องทำคาสิโน อย่างตอนนี้นะครับก็คือเราอะมาทำสถานีชาร์จอยู่หาดใหญ่ใช่ไหมผมอะสังเกตในเมืองหาดใหญ่ตอนนี้บูมมากนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากๆมาเลสิงคโปร์มาเลเชื้อสายจีนเนี่ยมาเที่ยวในตัวหาดใหญ่อะผมไปนอนโรงแรมนะโรงแรมเต็มจะไปจองโรงแรมนี้เต็ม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 แทบจะเต็มทุกโรงแรมในเมืองหาดใหญ่ห้างสรรพสินค้าก็มีแต่นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยตลาดก็มีแต่นักท่องเที่ยวเยอะมากศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือทัวร์มาเลมาลงเต็มที่เยอะมากๆพอดูแล้วเลยมองแล้วเนี่ยว่าหาดใหญ่เนี่ยคือตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยผมยอมรับเลยว่าสุดยอดมากพอไปเทียบกับในชลบุรีเนี่ยก็คือว่าเป็นฮับกลางทางด้านอุตสาหกรรมของเราเนี่ยคือต้องชลบุรีเพราะว่าเป็นเขตอุตสาหกรรมที่ใหญ่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะต้องไปถามคนในอมตะได้เลย OT มีหรือเปล่า OT ก็น้อยตอนนี้แทบจะมี OT ทำกันแล้วบางบริษัทก็ทำ20 วันหยุด10 วันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าใครที่อยู่อมตะนครนะครับลองมาแชร์กันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคือตอนนี้ผมสังเกตว่ารัฐบาลเนี่ยเขากำลังจะปรับแผนใหม่ก็คือตอนนี้เขาจะไปอิงเกี่ยวเรื่องท่องเที่ยวเป็นหลักลองดูดิตอนนี้ก็คือรัฐบาลเขากำลังจะไปสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องทำคาสิโนทำห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนหรือเอเชียเพื่อจะเป็นฮับกลางเกี่ยวกับเรื่องด้านท่องเที่ยวเพราะเรื่องนี้เราเด่นอุตสาหกรรมตอนนี้เราค่อนข้าง drop ลงไปค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์ตอนนี้ก็พูดตรงๆว่าหลายๆโรงงานก็ปิดตัวลงไปเยอะเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ของบ้านเรานะครับบริษัทชิ้นส่วนก็ปิดลงไปเยอะอย่างล่าสุดผมไปคุยกับพี่คนหนึ่งมาที่เขาทำเกี่ยวกับรถขนส่งเหล็กก่อนหน้านี้เขาส่งเดือนหนึ่งเขาส่งไปเป็นพันตันเยอะมากแต่ตอนนี้วันหนึ่งไม่ถึง100 ตันเลยทำให้เขาย่ำแย่มากอุตสาหกรรมบ้านเราตอนนี้น่าเป็นห่วงมากครับแต่คือรัฐบาลเขาก็มองแล้วว่าบ้านเราเหมาะสำหรับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวมากกว่าทุกคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนแนวทางเศรษฐกิจแบบใหม่ของรัฐบาลก็ลองมาแชร์กันหน่อยนะครับ